กันเยอะมากนะครับ เพราะว่า เขามาเก็บข่าวยูโรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่ยังไงก็ฝากหมู่บ้านโคกะโหลกด้วยนะครับ ฉายแล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์แล้วก็ SF นะครับ
หมู่บ้านโคกะโหลกครั้งนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรยังไงคะเรียกว่าหยิบตำนาน
มันก็
เล่ามาเลย
คือเอาตำนานของพี่ป๋องนะครับ ที่รายการเดอะช็อคกับพี่ป๋องนะฮะก็เอามาทำเป็นหนัง แต่รับประกันได้ว่าในหนังเนี่ยมีมากกว่าที่ได้ยินในรายการทีวี แล้วก็สนุกแน่นอนนะครับใครอยากดูหนังผีตกใจแน่นอน ใครอยากดูหนังตลกหัวเราะแน่นอน ตั้งแต่ต้นจนจบ ใครอยากดูหนังเซ็กซี่ก็มีพี่ป๋องกับ
เอ้ย
ลิลลี่ลิลลี่
แต่แนะนำอย่าดูตอนสองคนนี้ให้ปิดตา ครับผมแต่สนุกแน่นอนพี่แจ๊สไปไหน
พี่แจ๊
อยู่นี่แหละไม่ไปไหน
เราเรียกว่าเป็นเจ้าประจำของพี่พศค่ะสำหรับเรื่องนี้หลายๆคนเดาเรื่องไม่ได้ เราลองแบบนิดนึง
อันนี้ก็อยากจะพูดเหมือนกันว่า
ว่า
เรื่องเนี้ย จากที่ผมเล่นกับพี่พศมานะ เรื่องเนี้ย เป็นเรื่องแรกเลยแล้วกันใช้คำว่าเรื่องแรก ที่เขาอ่ะไม่เคยปล่อย ฉากอะไรออกมาแม้แต่ฉากเดียวอันนี้เรื่องจริงทั้งที่ถ่ายทำไปเยอะมากๆนะ แต่เราทำงานพี่พศเราจะรู้ว่าพี่พศจะชอบเขาจะชอบปล่อยนู่นปล่อยนี่ปล่อยนั่นปล่อยอะไรมาให้มัน กึ่งจะปล่อยในความเป็นเขาอะนะแต่แปลกมากเลยเรื่องเนี้ย
เก็บไว้
ไม่มีจริงๆอันเนี้ยไม่มีจริงแต่เขาก็จะพูดตลอดว่า แจ๊สนะ ต้องรอดูเขาจะพูดอย่างนี้
ชอบพูด
แต่ปกติอะเรื่องอื่นอะเขาจะแบบเขาจะมี ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นมาแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่ ไม่มีตัดอะไรออกมาเลยตัดแค่แบบอันสองอันอย่างเงี้ย ใช่
ก็ อย่างที่พี่แจ๊ดพูดก็จริงนะฮะเพราะว่า พี่แจ๊ดไม่รู้ผมคนทำเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเรื่องมันจะเป็นยังไง
กะแล้ว
หมดเลยที่กูพูดมา
กะแล้ว
หมดแล้ว
แต่บอกให้เลยว่าสนุกแน่นอนนะครับต้องพี่หนุ่มกรรชัยวันนี้ไม่สบายก็ขอให้หายเร็วๆแล้วก็พี่หนุ่มเล่นสุดตัวคู่กับทนายแก้ว นะฮะ
หลายคนก็ลุ้นว่าพี่หนุ่มจะบทบาทครั้งนี้จะเป็นยังไง
อ๋อต้องไปดูเลยพี่หนุ่มเล่นเยอะ ถึงจะให้เวลามา6 ชั่วโมงก็เล่นทั้งเรื่อง
ให้เวลา2 วัน2
บางอย่างเขาไม่ต้องไปบอกเขาหรอก
ชั่วโมงอะ
เดี๋ยวเขาบอกมาน้อยเล่นมาก พี่
ก็คือเป็นตำนานสถานการณ์เรื่องนี้มันมีอะไรไหมที่แบบว่าเข้ามา
โอ้มีกว่าหนังทุกเรื่องที่พี่ทำมาไปดูได้เลยมันไม่เหมือนหนังที่พี่ทำมาแล้วก็คือ คาดไม่ถึงแล้วก็เดาไม่ออกเดาไม่ถูกนะครับเพราะยูโรเล่นยูโรก็ยังเดาไม่ถูกว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าแจ๊สกับยูโรก็เห็นครั้งแรกเหมือนกันวันนี้นะครับ
ก็ถึงขนาดว่ายูโรมาคิวแรก ถ่ายฉากแรกเสร็จต้องพูดกับผมหนึ่งประโยคเลยว่า พี่ เขาเป็นแบบนี้เหรอ มันคิดแค่นั้นแหละแต่ผมก็เลยบอกน้องว่าไปน้องสู้ต่อไปตามเข้าไป
พี่พศขอย้อนถามเรื่องพี่หนุ่มค่ะครั้งนี้จะเป็นตำนานอีกไหมคะเพราะว่ามาเล่นกับพี่พศที่ไรก็มีตำนานของพี่หนุ่มตลอด
แต่พี่หนุ่มจำไม่นานนะจำแป๊บเดียว3 ชั่วโมง
บ่นอีกแล้ว
ไม่คือพี่หนุ่มมาต้องไปดูฮะพี่หนุ่มเล่นเต็มที่เลยนะครับแบบมาดพิธีกร หายไปเลยเป็นพี่หนุ่มเลยเมื่อก่อนพี่หนุ่มเล่นหนังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับพี่หนุ่มก็จะเข้าฉากกับพี่แก้วเยอะหน่อยเพราะตอนแรกพี่แก้วก็ไม่รู้เรื่องนะฮะก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่พอหลังๆนี่ท่องบทมาพี่หนุ่มถามปุ๊บตอบปั๊บแล้วยังมีสอนพี่หนุ่มว่าหนุ่มต้องอย่างนี้นะหนุ่มต้องอย่างนี้
ยังไงครับ
ไม่หรอกครับคือบางครั้งนี่พี่หนุ่มเขาก็ลืมบ้างครับ แล้วก็มีบ้างที่ผมอาจจะไม่ได้ผิดอะไรอย่างนี้ผมก็รู้สึกว่าติด happy หน่อย แต่ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกของแก้วครับแล้วก็อยากจะให้ไปดูกันเยอะๆนะครับจริงๆจากบอกตรงๆว่าถ้าเกิดว่าความกับเส้นหนังว่าความดีง่ายกว่าเยอะ
คุณเหนื่อยแล้วนะคุณเหนื่อยแล้วนะ
แต่ติดใจไหมครับ
คือต้องเข้าใจว่ามันไม่มีบทครับดังนั้นการพูดซ้ำๆกันเนี่ยนึกดูครับว่าเราตกใจได้ยังไงบ่อยๆเหมือนกัน นี่คือจุดที่มันเป็นพีคจริงๆครับมันเป็นความมหัศจรรย์ที่คนตกใจเรื่องผีเหมือนกัน 4-5 รอบอะครับแล้วมันจะเหมือนยังไงอะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่มีผีอะครับ มันอนุมานว่ามันเป็นผีอะครับ แล้วบางอย่างเราก็สงสัยว่าไอ้ไอน้ำมันเป็นยังไงทำไมต้องมีไอน้ำ แล้วพี่หนุ่มก็บอก
เขาเรียกสโมก
อะไรอย่างนี้
ไอ้น้ำมันลอง RF
ไอ้น้ำไอ้น้ำ
ไอ้น้ำไอ้น้ำ
ไอ้น้ำ
ก็มีบ้าง
ไอ้โมดแล้วก็ไอ้น้ำ
คือผมก็ทำให้พี่ป๋องไพศาลหมอปลา ถ่ายที่วันนึงเลยครับถ่ายกันอีกวันนึงเลยครับ
ขอร้อนที่ยูโรนิดนึง
ยูโรเชิญครับ
ยังไงบ้างครับคุณกับพี่โพสเลยเรื่องนี้
ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอวะพี่ คุยกับพี่แจ๊ด take แรกเลยผมก็รู้สึกมันใหม่ดีแต่มันสนุกนะผมรู้สึกว่าพอมาเราเริ่มถ่ายมาช่วงหลังๆแล้วเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่ามันปฏิปต่อกันยังไงแล้วเข้าใจได้แล้วก็ผมอยากให้ดูอะสนุกมากๆในส่วนตัวของผมก็ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกของผมเหมือนกันแล้วก็มาเจอพี่พจน์ด้วยก็อยากให้ ทุกคนมาดูอ่ะเพราะว่ามันสนุกจริงไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะสนุกเพราะว่าตอนถ่ายทำก็คิดว่ามันจะไปต่อกันยังไง งงเหมือนกันถ่ายอะไรก็ไม่รู้
ตอนนั้นจินตนาการยังไงฮะตอนถ่ายของ
แต่พอรวมแล้วคือเขารู้อยู่คนเดียว คือเขารู้อยู่คนเดียวแต่เราไม่รู้ไงแต่พอ
ไม่เดี๋ยวถ้ายูโรได้เห็นหนังยูโรจะบอกโอ้พี่พจน์
รวมมาได้
ใช่ พอถ่ายเสร็จแล้วผมก็รู้แล้วว่าอ๋อไอ้ตรงนี้มันมาต่อตรงนี้นะตรงนี้มาต่อตรงนี้นะแล้วมัน ยังไม่ได้ดูเลยก็เยี่ยมแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวได้ดู
ครับผม
แต่พี่ป๋อมเป็นพระเอกนะเรื่องนี้
ไม่ใช่ผมไม่พระเอกครับไม่ใช่ครับ ยูโรพี่แจ๊คพระเอกบ้าอะไรมา5 คิว
พี่พระเอกแล้ว
พี่ป๋องแล้วยังไงครับเรื่องนี้เอง
ผมอะเพิ่งร่วม
พี่ป๋องล็อบบี้เปลี่ยนเมียใช่ไหม
ไม่จริงด้วย อย่าไปเชื่อพี่วอสอย่าไปเชื่อพี่วอส อ๋อโทษขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
พี่ป๋อง
พี่ป๋องบอกว่าถ้าไม่เปลี่ยนเป็นลิลลี่เหงียนเขาไม่เล่น
อย่าไปเชื่อพี่
ไม่เพราะว่า ตอนแรกที่มากองวันแรกเนี่ยเขาบอกว่านุ่นเล่นเป็นแฟนพี่ป๋อง
เหรอ
อยู่ไปอยู่มาหนูแปลสภาพเป็นผีหนูก็งง
พี่ไม่
เริ่มสับสน
เขาเป็นคนจัดการไม่อย่าอยู่วงการเลยไปถ่าย OnlyFans อะไรอย่างเงี้ย ถ้าชอบแนวนี้
ไม่แล้วประเด็นฉาก love scene อะ take บ่อยมากอะ หลายรอบมากเลยอะ ไปอยู่นั่นแหละค่ะ
คือน้องตัวหอม
ใช่แล้วพูดเรื่องร่องลมด้วยแต่ผมไม่
ไม่มี
โอ้โหสาบานนะถ้าผมพูดขอให้ผมไม่มีงานในวงการ
ไม่มี
อะไรที่เรา
ไม่มี
เอาความจริงมาคุยกันสินะป๋อง
ยังไงคะพี่ป๋อง
ไม่มีครับไม่มีเราอ้ำหยอกกันเล่นหยอกกันเล่นพยายามชอบ เขาชอบอำเราไม่มีอะไรครับก็การแสดง
แต่พี่ป๋องก็เป็นตัวต้นเรื่องเหมือนกันเนาะ
อะไรนะ
เราก็เป็นตัวต้นเรื่องจากที่พี่พลหยิบมา
ครับ
เป็นภาพยนตร์ด้วยเรารู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกสนุกดีครับผมรู้สึกว่าหนังนี่เหมือนรถไฟเหาะ คือมันได้ทั้งความสนุกความตื่นเต้นความหวาดเสียวผมว่าให้ได้ถึงภาพสวนสนุกรถไฟเหาะมันคืออารมณ์นั้นเลยครับ
ไม่มีพักนะหนังเรื่องนี้ไม่มีนั่งคุยไม่หลับแน่นอนแล้วมันจะปัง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 ก็เนี่ยเขาบอกว่าถ้าขอเล่นกับลิลลี่แล้วก็จะให้คิวอีก
นั่น เห็นไหม เห็นไหม
ชอบสร้างเรื่องอ่ะ
มีความลับอยู่ที่นี่
หนูก็ว่าแล้ววันแรกหนูไปแล้วหนูรอนานมาก
แสดงว่านุ่นไม่รู้ เขาเข้าคิวกับพี่ เขาเดินมาปรึกษาว่าเฮ้ยไพศาลพี่ถามหน่อยถ้าพี่เปลี่ยนเมียจากนุ่นเขาจะฟ้องพี่ไหม เขาบอกว่าทำไมพี่เฮ้ยเองดูลิลลี่เหงียนเดินมาเนี่ยแม่งสุด ใช่ไหม
แจ๊คเคลียร์ด้วยวะ
อะไรนะ
เคลียร์
คุย
ไม่อันนี้ก็จะถามเรื่องนึงที่บอกว่าไอ้กูกับพจน์พอแล้วเนี่ยคืออะไร
หนูไม่สวยเหรอ
สวยนะสวยเอาที่เรื่อง
หนูไม่สวยเหรอ
นี่ไงขาวไหมเนี่ย
ขาวครับ
อยากจะบอกตอน
ก็สวย
อยากจะบอกตอนที่ไซส์คือแบบไซส์จริงๆไซส์ตั้งแต่ตรงนี้มาตรงนี้ลงตรงนี้คือแบบ หนูขนลุกมาก
พี่แฉกมา
พี่แฉ
เป็นยังไงคะเรื่องนี้
เอาเรื่องนี้
พี่แฉเล่นเป็นอะไร
เล่นเป็น
หุ่นเซียนชื่อหุ่นเซียน
ใช่
คุณเซีย
หุ่นเซียนเอาหุ่นเซียนจริง
ไม่วันที่พี่พศแกบอกว่าชื่อหุ่นเซียงอ่ะผมหันนี้เลยอ่ะพี่เอาจริงๆเหรอเผื่อเขาหยุดแล้วนะเผื่อเขาหยุดยิงกันแล้วนะแล้วก็อาจจะยิงกันต่อเพราะนี่ก็ได้นะพี่เอาจริงๆเหรอพี่พศเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ชื่อหุ่นเซียน
อะไรเงี้ยแต่ว่าผมเมื่อกี้ผมพูดบนเวทีผมพูดนิดนึงคือ หนังพี่พศเนี่ยเหมือนที่ทุกคนบอกจริงครับเอาเป็นสาระจริงๆว่าผมมาเนี่ยเหมือนผมที่ผมรับมาเล่นกับพี่พศเนี่ยครั้งแรก ผมเคยดูสติแตกสุดขั้วโลกครั้งแรก ของพี่พศ
พี่ป๋องยังไม่
สมัยนั้นแล้วก็ปราโมทแสงสอนมอสเต๋าอะไรต่างๆเนี่ยมันมาจากแกหมดเลยอ่ะผมเจอแกสมัยผมเล่นกลิ่นสีนะตั้งแต่แกทำไวหวานอ่ะ แต่ก่อนอ่ะเธอกับฉัน ทำหนังสืออ่ะแล้ววันนี้ผมเห็นแกเดินทางแกเป็นคนเดียวนะผู้กำกับคนเดียวแม้กระทั่งเหมือนพี่คุยก็ยังพูดถึงเลยว่าเป็นผู้กำกับคนเดียวที่ยืนยงคงกระพันทำหนังเยอะที่สุด เราไม่อายอินเดียเลยอ่ะเพราะว่ามีพจน์อานนท์อยู่อ่ะแล้วแกก็สามารถทำหนังแล้วก็ยอดรายได้ถ้าพี่ๆพอรู้อ่ะผมว่าแกผ่าน
ให้ฝาก
แกผ่านอันนี้ความรู้สึกของพี่พจน์อ่ะผมก็เลยมาร่วมงานกับแกแล้วผมก็อยากรู้ว่าโน้ตฮาวของแกเวลาแกทำหนังเนี่ย จริงๆสิ่งหนึ่งที่พี่พจน์มีเลยนะ ความตั้งใจแกมีความตั้งใจแล้วแกก็เอา ตัวประหลาดหลายๆตัวมาได้ไงการล็อบบี้มาคือคนทุกคนอ่ะมาด้วยใจแล้วก็มานั่งรอแล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่าหนังมันจะไปยังไงอะผมก็เฝ้าดูแกจนแบบหนังมันจบอะแล้วแกก็พยายามส่งตัวอย่างมาให้ดูที่แกทำหลาย ๆ ครั้งทุกเช้านะแกจะส่งมาให้ผมดูทุกเช้า แล้วผมก็เห็นความตั้งใจผมก็รู้สึกว่าโหผู้กำกับคนนี้เขาไม่น่าเขาถึงแบบทำหนังมาได้ขนาดนี้อะ แล้วจนที่หนังเสร็จวันเนี้ยผมเห็น CG อะไรต่างๆเนี่ยผมคุยกับ CG อะมึงทำทันเหรอวะทำทันเหรอวะปรากฏว่าหนังมันเสร็จออกมาเนี่ยมันสำหรับผมนะ ผ่านหนังมาหลายเรื่องผมว่าอันเนี้ย มหัศจรรย์มาก ผมว่าหนังสนุกโคกะโลเนี่ยผมการันตีเลยว่าสนุก
จะคุย
อยากบอกคนอายุมากๆทุกท่านนะที่เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะ มันจะมีสติ๊กเกอร์นะ สวัสดีวันจันทร์น่ะ ควรมีสติ๊กเกอร์อีกหนึ่งอันนะในวงการบันเทิงของพจน์อานนท์อ่ะ
ใช่ ผมจะส่งให้เรา
สวัสดี คนอื่นนี้สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารต้องพจน์อานนท์ต้องมีสติ๊กเกอร์นี้ สวัสดีวันนี้ถ่ายอะไร เนี่ยพี่น่าทำนะพี่คนวงการมาใช้เยอะนะเชื่อผม
อ่ะ คือสรุปนิดนึงเพราะว่าถ้าเชื่อพวกเนี้ย อย่าไปเชื่อไปดูในหนังเองว่าหนังที่มันออกมาเนี่ยเป็นอย่างที่พวกเขา ลุมประนามพี่กัน
ไม่เชื่อไหนคนด่าเขาไม่เคยเถียงเลย
พี่โพสต์ฝากหนัง
นะยังไงก็ฝากด้วยนะฮะก็เป็นหนังที่สนุกแน่นอนนะใครที่ ตัวหนังพี่ออกมาทีไรก็บอกไม่สนุกไม่สนุกไปดูเรื่องนี้นะครับ สนุกแน่นอนถ้าไม่อคติซะก่อนนะก็ยังไงก็ฝากด้วยเพราะทุกคนนักแสดงในที่นี้ร่วมเล่นกันแบบว่าสุดตัวนะครับ โดยเฉพาะพี่ป๋อง ทะลุกำแพงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้เล่นหนังกับดารารุ่นเก่าๆเนี่ยผมชอบมาก
แล้วยังไง ก็ฝากด้วยเข้าแล้ววันนี้นะฮะวันที่ 6 พฤศจิกายน นะครับ แล้วอย่างพี่ๆนักข่าวก็อย่าลืมเข้าไปดู แล้วจะได้ลบคำสบประมาทของพวกดาราทั้งหลายเนี่ย ว่าหนังพี่ไม่รู้เรื่อง แต่รับประกันว่าเรื่องเนี้ยรู้เรื่องแจ๊สจะหนีกลับบ้านนะ
ไม่หนีไม่หนีไม่หนี
ครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ